หิมะกองนี้ใหญ่ เดี๋ยวป้า จะพาไปดูชื่อมัน มันชื่อดอลลาร์สโตน ตอนแรก ป้าก็คิดว่า พวกฝรั่งมันมาขาย แต่ที่ไหนได้เป็นของคนจีนค่ะ นี่เขาจะเปิด เวลาทำงาน นี่ได้ค่ะ ที่ป้าซื้อไปถักเสื้อ มีพวกหมอนพวกอะไรเหมือนกันเพื่อนๆ หมอนผ้าห่ม เดี๋ยวป้าเปลี่ยนเอาสีม่วงดีกว่า สีแดงมันแปดไปนะ นี่ก็พวก ผ้าปูที่นอน ถุงเท้า เสื้อในเกงใน ถุงเท้าเด็ก มีพวกเสื้อผ้า รองเท้าสวย พวกขนมก็อยู่ตรงนี้เพื่อนๆ ราคาก็อยู่อยู่ข้างบน นี่ของประเทศจีนทางนั้นนะคะเพื่อนๆที่เอามาขาย เดี๋ยวนี้นะขาย เพิ่มขึ้นอ่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ ไอ้ที่อันนี้ที่เช็ดหน้า ป้าซื้อไปอันหนึ่งค่ะ นี่พวกยาสระผมก็มาจากที่ประเทศจีนเหมือนกัน ยาย้อมผม ราคาถูกถูกผมจะร่วงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> สีที่ป้าชอบนะคะ สีม่วง ป้าพามาดู เก้าสิบห้า นี่ก็ยา ผ้าเช็ดเครื่องสำอาง นี่ก็พวก ที่ทำให้ผ้านุ่ม น้ำยาซักผ้า ก็พวก ผงซักฟอก ถ้าเป็นบ้านเราก็ห้างนะคะ เหมือนพวก ไอ้โรบินสัน โรบินสันอย่างนั้นน่ะ ใหญ่เหมือน